สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมอคค่าคุณย่าChannel นะคะ วันนี้นะคะ ทุกๆคน มาทำบุญทอดผ้าป่าสามัคคีนะคะ วันนี้มาทำบุญทอดผ้าป่าสามัคคีนะคะ คนทอดผ้าป่าสามัคคีก็จะเป็นคนสวยๆนะคะ วันนี้สายบุญนะคะ ที่วัดป่าหมู่ 20 นะคะ โดยการนำของพ่อผู้ใหญ่นะคะ พ่อผู้ใหญ่สุพันธ์นะคะ วันนี้มาทอดผ้าป่าสามัคคีนะคะ ทุกคน ทำบุญร่วมกันนะคะ นี่คือพ่อผู้นำนะคะ พ่อผู้นำหมู่ 20 นะคะ พ่อผู้นำนักพัฒนานะคะ ทุกคนมาทอดผ้าป่าสามัคคีด้วยกันนะคะ ทุกคน กำลังสนุกสนานเลยค่ะ ค่ะ มีพี่น้องมีประชาชนมีสายบุญมาร่วมงานมากเลยนะคะ นี่คือการทำบุญสาค่ะได้แล้วค่ะได้แล้ว การทำบุญผ้าป่าสามัคคีของ หมู่ 20 นะคะ นี่คือคุณแม่ผู้นำนะคะ นี่คือคุณแม่ผู้นำคนสวยแล้วก็ลูกบ้านทั้งหมดนะคะ สนุกสนานกันมากเลยค่ะ มีโรงทานด้วยนะคะ นี่ก็คือโรงทานนะคะโรงทานน้ำดื่มนะคะ สนุกสนานมากเลยค่ะ วันนี้เป็นวันมหาสงกรานต์วันสุดท้ายนะคะ วันมหาสงกรานต์วันสุดท้ายค่ะ ทำบุญทอดผ้าป่าสามัคคีด้วยกันนะคะ ทุกคน นี่ก็เป็นการแห่ขบวนผ้าป่าสามัคคีนะคะ สวยมากเลยค่ะ มาทำบุญร่วมกันนะคะ นะคะ มาทำบุญร่วมกันนะคะ นี่คือพระอาจารย์นะคะ นี่คือขบวนแห่นะคะ เป็นรอบที่2แล้วนะคะ นี่คือสายบุญนะคะทำบุญผ้าป่าสามัคคีร่วมกันเป็นผ้าป่าสามัคคีของหมู่ 20 นะคะ โดยการนำของพ่อผู้ใหญ่สุพรรณนะคะ นักพัฒนานะคะ ผู้ใหญ่นักพัฒนานะคะ สวยมากเลยค่ะ สวยมากเลยค่ะ นี่คือต้นเงินต้นผ้าป่านะคะ ทุกคนทำบุญร่วมกันนะคะ สนุกสนานอิ่มบุญไปตามๆกันนะคะ นี่คือขบวนแห่ผ้าป่าสามัคคีนะคะ ค่ะ สาธุสาธุค่ะ ค่ะ นี่คุณแม่อาจารย์นะคะ ค่ะ ทำบุญร่วมกันนะคะ นี่คือคุณพ่อผู้นำค่ะ ค่ะ ค่ะ นี่คือขบวนคนสวยนะคะ ขบวนคนสวยค่ะ
ใส่กางเกงสีดำแล้วก็เสื้อขาวรู้หรือเปล่า
ค่ะ นี่คือน้องสาวคนสวยค่ะ ขบวนผ้าป่าสามัคคีนะคะ ร่วมทำบุญกับมอคค่าคุณย่านะคะ ทุกๆคน เป็นบุญอันยิ่งใหญ่นะคะ บุญผ้าป่านะคะ เป็นวันมหาสงกรานต์วันสุดท้ายนะคะ ทุกคนสนุกสนานมากเลยค่ะ
ป่าทอดวัดเอียงก็ว่าไป ทอด